ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเมนูผักนะคะ ผักที่เรานำมา ทำวันนี้ก็คือกวางตุ้งไต้หวันค่ะ เมนูของเราวันนี้ก็คือผัดกวางตุ้งไต้หวันน้ำมันหอยนะคะ เมนูง่ายๆสำหรับคนชอบทานผักค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมี ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย กระเทียมสับค่ะ น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ส่วนกวางตุ้งไต้หวันนี้เราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนที่จะนำไปผัดนะคะ เราจะ นำเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ใส่ลงบนผักบนจานนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมันหอยนะคะ ราดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันหอยประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ราดลงไปได้เลย เดี๋ยวพอเวลากระทะร้อนๆเราก็นำลงผัดได้เลยอะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซอสปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสเราใช้1ช้อนค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายก็ประมาณ 1ช้อนชาเช่นกันนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ จะโรยด้านหน้าผักไปเลยนะคะ บ้านนี้ชอบกระเทียมสับมากค่ะ ถ้าชอบมากก็ใส่มากนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวตั้งกระทะได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ น้ำมันพืชใกล้ร้อนแล้วนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ คราวนี้เราก็นำผัก ของเราลงไปได้เลยนะคะ นะคะ ก็คลุกเลยค่ะ ตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ผัดให้ผักสลดนะคะ เพราะว่าเราปรุงเครื่องปรุงไว้แล้วค่ะ ถ้าใครชอบทานพริกก็ใส่พริกสดซอยลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ แต่อันนี้จะทำให้เด็กทานด้วยค่ะ ก็เลยไม่ใส่พริกสดนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ก็ผัดให้ผักสลดเลยค่ะ ใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าเราใช้ไฟแรงอยู่แล้วค่ะ ผักเราก็จะได้ยังคง สวยงามอยู่เลยนะคะ สีผัก เพราะว่าถ้าผัดนานไปเนี่ย เดี๋ยวผักจะเหี่ยวจนเกินไปนะคะ ดูไม่ค่อยน่าทานค่ะ เพราะผักเขาก็ พอใช้ไฟแรงเนี่ย ก็สุกเร็วอยู่แล้วค่ะ เริ่มได้ที่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมนิดนึงนะคะ ค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เท่านี้ก็ปิดเตาได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตักใส่จานกันได้เลย เมนูสำหรับคนชอบทานผักค่ะ ทำได้ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูผัดผักกวางตุ้งไต้หวันน้ำมันหอยของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ